ครับคุณผู้ชมครับมีอีกหนึ่งเรื่องวันนี้
อืม
สำหรับเหรียญมหามงคล ผมใช้คำนี้ก็แล้วกันนะครับครั้งหนึ่งที่เหรียญของพ่อจะได้อยู่ใกล้ชิดเราเนี่ยแหละนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เหรียญที่มีการผลิตในวาระพิเศษด้วย
ใช่ เป็นเหรียญที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ 88 พรรษาค่ะ คุณผู้ชมคะที่จัดโดยโรงกษาปณ์แห่งประเทศแคนาดาเป็นผู้จัดทำโครงการนี้ขึ้นนะคะ ก็มีข่าวดีอย่างที่เราเคยบอกเป็นประจำนะคะ ตอนนี้ขยายให้สั่งจองเหรียญที่ระลึกค่ะ ไปจนถึงวันที่ 4 ธันวาคมนี้ ซึ่งมี 4 รูปแบบอย่างที่เห็นนะคะ ก็มีเหรียญทองเป็นทองคำแท้ค่ะ เป็นเหรียญเงินแท้ เหรียญโลหะผสม และก็ชุดพิเศษแบบรวมทั้ง 3 เหรียญนะคะและนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดตามสั่งจองได้ค่ะ ติดต่อไปที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขา ธนาคารธนาชาติทุกสาขา หรือที่เว็บไซต์ค่ะ www.88kingmedal.com นะคะ ซึ่งรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่าย จะนำขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยค่ะ
และจะเริ่มจัดส่งตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตที่เหรียญของพ่อจะได้อยู่ร่วมกับเรา
ค่ะ
และก็สั่งจองง่ายมากนะครับเพราะฉะนั้นฝากด้วยนะ
ค่ะ